สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับป๊อปเป้ที่ Jessiescape Channel นะคะ บอกเลยว่าห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะคะ แต่ใครที่ได้ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของป๊อปเป้นะคะ ก็น่าจะทราบว่าตอนนี้ป๊อปเป้กำลังจะเข้าสู่อีกขั้นตอนหนึ่งของชีวิตนะคะ นั่นก็คือการแต่งงานค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมงานประมาณนึงแล้วนะคะ มีสำเร็จไปบ้างเลยนะคะ ส่วนหนึ่งก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ จะมาแบ่งปันเมนูอาหารให้กับทุกคนอีกรอบนึงนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้โอเป้จะทำเมนูอะไรค่ะ ในส่วนของการเตรียมงานแต่งงานนะคะ ในส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือส่วนของการถ่าย พรีเวดดิ้ง ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะโอเป้ก็เลยควบคุมน้ำหนักพยายามที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้เรารู้สึกอ้วนนะคะ เพื่อให้ได้รูป พรีเวดดิ้ง ที่สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ถ่าย พรีเวดดิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะให้รางวัลตัวเองนะคะ โดยการกินเมนูที่ชอบมากๆ แต่ว่าไม่ได้กินมานานแล้วนะคะ นั่นก็คือเมนู fish and chips ค่ะ ฟังดูก็เป็นเมนูที่ค่อนข้างอ้วนเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามีทั้งของทอดไหนจะซอสนะคะ ที่มีความหวานใช้ส่วนผสมที่ค่อนข้างมีแคลอรี่ที่สูงนะคะ แต่วันนี้นะคะปอเป้จะมาแบ่งปันเมนู fish and chips แบบสูตรที่ไม่มีน้ำตาลค่ะทุกคน บอกเลยว่าใครที่กำลังควบคุมน้ำหนัก อยากจะให้รางวัลตัวเองนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถทำเมนูนี้แบบสูตรนี้ได้ค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เมนู fish and chips นะคะของวันนี้ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งนะคะ ที่เราเอามาคลุกกับส่วนของปลาค่ะ ส่วนที่สองนะคะจะเป็นการทำซอสนะคะ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการทอดค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะโอเป้ก็จะปรุงรสในส่วนของปลานะคะ วันนี้โอเป้เลือกใช้เป็นส่วนของปลากระพงค่ะนำส่วนของเกลือนะคะ และพริกไทยโรยด้านบนได้เลยค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ หลังจากปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักไว้ข้างๆ แล้วก็มาทำในส่วนของส่วนผสมแป้งกันค่ะ ก็จะมีในส่วนของแป้งทอดกรอบนะคะ ตามด้วยส่วนของโซดาค่ะ โซดานะคะจะทำให้แป้งของเรานะคะ กรอบได้นานค่ะ ถ้าส่วนของแป้งเรานะคะ เหลวจนเกินไปนะคะ เราก็เพิ่มแป้งลงไปได้เลยค่ะ เราจะต้องการเนื้อ texture ที่หนืดนะคะ และสามารถที่จะเคลือบเนื้อปลาได้ค่ะ คนส่วนของแป้งทอดกรอบกับส่วนของโซดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำซอสกันก่อนเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซอสที่อุเป้ทำในวันนี้นะคะ มีเคล็ดลับค่ะ เพราะเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไปดูกันค่ะ ลำดับต่อไปเราจะมาทำในส่วนของซอสกันค่ะ Fish and Chips จะอร่อยจะต้องมีซอสที่อร่อยนะคะ และแน่นอนก็ต้องเป็นซอส tartare ที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่วันนี้บอกเป้จะมาแบ่งปันซอส tartare ที่เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลค่ะทุกคน เวลารับประทานแล้วนะคะ จะได้ไม่รู้สึกผิดค่ะ โดยการใช้ Kewpie mayonnaise เป็นส่วนผสมหลักนะคะ ปอเป้เลือกใช้มายองเนสจาก Kewpie เพราะเป็นแบรนด์ที่ได้ยอดขายอันดับหนึ่งในผลิตภัณฑ์มายองเนสในประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยมีส่วนผสมคัดเกรดคุณภาพ ที่ประกอบไปด้วยไข่ไก่ น้ำมันพืช และน้ำส้มสายชูเป็นหลักค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังได้รับ ฮาลา Certificate อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะนำมาเป็นส่วนผสมนะคะ หรือว่ามาเป็นเครื่องปรุงรสของอาหารเราก็ทำได้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอินเตอร์แบบญี่ปุ่น เกาหลี ยุโรป หรือจีน ก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถทำเมนูหลากหลายสไตล์ได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะนำมาเป็นไส้ของเบเกอรี่ หรือว่านำมาเป็นส่วนผสมซอสต่างๆค่ะ Kewpie mayonnaise มีติดบ้านไว้บีบอะไรก็อร่อยค่ะ เราจะนำ Kewpie mayonnaise สูตรไม่มีน้ำตาลเทลงในถ้วยค่ะ ลักษณะของเนื้อครีมนะคะ จะมีความเข้มข้นนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ส่วนผสมตามนี้ค่ะ จะมีส่วนของหอมใหญ่นะคะ เราจะใส่ปริมาณที่เยอะกว่าปกตินะคะ เพื่อให้ได้ความหวานที่เราไม่ได้ใส่น้ำตาลค่ะ ตามด้วยส่วนของแตงกวาดองค่ะ ที่หั่นสับเรียบร้อย เคเปอร์หั่นสับค่ะ และส่วนของดิวสับหรือผักชีลาวค่ะ ปรุงรสเล็กน้อยนะคะ ด้วยเกลือและพริกไทย จากนั้นก็คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะได้ส่วนของซอส tartare ค่ะ แต่เนื่องจากวันนี้นะคะ ปอเป้เลือกใช้ส่วนของ Kewpie mayonnaise แบบสูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ ที่ได้ความอร่อยระดับมืออาชีพค่ะ เนื่องจากไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้ซอส tartare ของเรานะคะ ขาดรสชาติหวานค่ะ เราจึงจะแก้โดยการใช้หอมใหญ่นะคะ เพื่อให้ได้ความหวานแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ความหวานจากน้ำตาลค่ะ ก็จะปั่นให้หอมใหญ่ละเอียดเลยนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ได้สูตรซอส tartare ที่อร่อยแบบไม่มีน้ำตาลค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทอดปลาและเฟรนช์ฟรายกันค่ะ ในส่วนของปลานะคะ เราก็จะมาคลุกแห้งนะคะ แล้วก็คลุกเปียกค่ะ จากนั้นก็ลงทอดได้เลยนะคะ กับน้ำมันที่ร้อนค่ะ เราก็จะเคาะให้แป้งออกนะคะ จากนั้นก็ลงไปจุ่มได้เลยค่ะ เมื่อเคลือบปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำลงทอดได้เลยค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ fish and chips ที่สีเหลืองทองสวยงาม รับประทานคู่กับซอสค่ะ งั้นเรามาจัดจานกันเลยนะคะ ผมไปจะวางในส่วนของปลาที่เราทอดนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นปลากระพงนะคะ ลงบนจาน เสิร์ฟคู่กับส่วนของเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็มีส่วนของมะนาวไว้ด้านข้างค่ะ พร้อมกับใบดิวนะคะ เพื่อตกแต่งบนซอสของเรา และด้านข้างจานค่ะแค่นี้เมนู fish and chips ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีส่วนของ fish ที่ทอดกรอบออกมาเป็นสีเหลืองทองสวยงาม และเฟรนช์ฟรายที่ทอดออกมาสีเหลืองทองสวยงามเช่นกันค่ะ และแน่นอนนะคะ เรายังมีตัวหลักก็คือส่วนของ tartare ซอสที่โอเป้รังสรรค์โดยการใช้ Kewpie mayonnaise สูตรไม่มีน้ำตาล ความอร่อยระดับมืออาชีพเลยนะคะ และก็ไม่รู้สึกผิดด้วยค่ะ เพราะไม่มีน้ำตาล และที่สำคัญก็ไม่มีผงชูรสด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ Kewpie mayonnaise ยังมีอีกหลากหลายสูตรให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mild Type Mayonnaise หรือ Japanese Style Mayonnaise รวมไปถึงสีราชามายองเนสนะคะ ที่ทุกคนสามารถเลือกมารังสรรค์เป็นไม่ว่าจะเป็นน้ำสลัดก็ได้นะคะ หรือว่าซอสต่างๆ รวมไปถึงไส้ของเบเกอรี่ก็ได้ค่ะ อย่างวันนี้นะคะที่โอเป้ทำออกมาเป็นซอส tartare แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็ยังสามารถที่จะเสิร์ฟคู่กับส่วนของสีราชามายองเนสเพื่อรับประทานคู่กับเฟรนช์ฟรายได้เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับเมนู Fish and Chips พร้อมกับสูตรซอส tartare แบบ signature แต่เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะนำเมนูนี้ไปลองทำตามดูนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อ Kewpie mayonnaise มาไว้ที่บ้านได้นะคะ Kewpie mayonnaise มีติดบ้านไว้บีบใส่อะไรก็อร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องฝากทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ subscribe Jessiescape Channel ให้โอเป้ด้วยนะคะ เพราะหลังจากมื้อนี้นะคะโอเป้ก็จะต้องไปลดความอ้วนต่อค่ะ เพื่อสำหรับวันสำคัญของโอเป้เลยนะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ